ครับนี่คือพื้นที่ในการทำดุษฎีนิพนธ์ของผมนะครับ ใน ระยะเวลาที่ทำการศึกษา สาม ปี แล้วก็ทำดุษฎีนิพนธ์ประมาณ หนึ่ง ปี กว่าๆนะครับ ในบนโต๊ะเนี่ยนะครับก็จะมีโน้ตบุ๊กนะครับ iPad แล้วก็ มี ยาดม ยาหม่องนะครับ ยาขม ยาธาตุน้ำขาว นะครับ แล้วก็ มีแว่นตาบ้างนะครับกรณีใช้โน้ตบุ๊ก เวลานานๆนะครับ ดุษฎีนิพนธ์ ในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของภูมิปัญญาไทยการผลิตขนมทองหยิบกลุ่มจังหวัดภาคกลางนะครับ มีจำนวน ประมาณ สามร้อย หน้าด้วยกันนะครับ ที่ได้ดำเนินการจัดทำ ด้วยความตั้งใจนะครับ แล้วก็ อยากถ่ายทอดภูมิปัญญาด้านขนมทองหยิบนะครับของเราด้วย แล้วก็มีการจัดทำคู่มือ การผลิตขนมทองหยิบนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้กำลัง ส่งให้สำนักพิมพ์จุฬาดำเนินการจัดพิมพ์ขึ้นมานะครับ จำนวนร้อยเล่มแรกนะครับ ถ้าใครคนสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ ผมเอง ใช้เป็น เครื่องมือนะครับ ก็คือเมาส์ที่มีรูปทรงแปลกตานิดนึงนะครับ แต่ว่า ทำให้เวลาเวลาข้อมือของเราเนี่ยครับไม่ต้องงอเยอะ เวลาเราใช้ก็จะสะดวกค่อนข้าง ทำให้เราทำงานได้นานขึ้นนะครับ แล้วก็นี่คือ ตัวเอกสารนะครับ เรียกว่าเกือบเป็นหมื่นแผ่นนะครับ ที่เรา ได้ปริ้นหรือใช้ในการอ่านหรือในการแก้ในส่งส่งให้ผู้ทรงผู้เชี่ยวชาญ พิจารณานะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับที่กำลังทำดุษฎีนิพนธ์หรือทำงาน วิจัยนะครับ ก็ขอให้ เรียกว่า ทำได้สำเร็จนะครับ ครับ ถ้าผมทำได้ทุกคนก็ ทำได้ครับ